เมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคือโครงการเนี้ยผมทำในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผมต้องบอกว่าเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เพื่อจะได้ทราบว่าภาพถ่ายที่ผมถ่ายมานี้เป็นถ่ายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ผมได้ไปทำไปเที่ยวชมแล้วก็ไปถ่ายภาพที่วัดบางแม่ไม้ตลาดบางแม่ไม้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือศาลาการเปรียญของวัดบางแม่ไม้นะครับ อ่าละครับนี่ศาลาท่าน้ำของวัดบางแม่ไม้เป็นศาลาเก่ามากหลังนี้น่าจะเป็นร้อยปีนะครับ และขณะเดียวกันก็ดูที่ศาลานั้นเป็นศาลาสองห้องนะครับตรงกลางมีทางเดินศาลาแบบนี้แสดงว่ามีผู้คนเป็นจำนวนมากครับที่ขึ้นลงที่ท่านี้หรือมาที่วัดนี้นะครับเพราะข้างหน้านั้นก็เป็นแม่น้ำ ท่าจีนนะครับผมถ่ายภาพเข้าไปข้างในสักเล็กน้อยสำหรับวัดนะครับ มีโบสถ์ศาลาการไปเรียนจากนั้นผมก็มาที่ศาลาท่าน้ำมาถ่ายที่แม่น้ำท่าจีน ที่แม่น้ำท่าจีนตรงนี้นะครับผมถ่ายไปทางด้านทิศเหนือนะครับตอนนี้ข้างหน้าจะมีโรงสีไฟแล้วตรงนี้แม่น้ำมันจะโค้งโค้งเป็นรูปตัว เอ็ม เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วเลยลงสีไปนิดหนึ่งนะครับทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นคลองสารี คลองสารีนั้นก็เป็นคลองไปทางทิศตะวันออกจะไปบรรจบกับอ่า คลองบางยี่หนนะครับคลองบางยี่หนบรรจบคลองบางยี่หนนะครับแต่ถ้าตรงไปเนี่ยนะครับไปตามแม่น้ำท่าจีนเนี่ยก็จะไปถึงปากคลองบางยี่หนก็แสดงว่าคลองบางยี่หนเนี่ยมันมีแนวลงมาคู่ๆนะฮะกับแม่น้ำท่าจีนนี่แหละแต่มันเฉออกไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับไอ้คลองบางยี่หนนั้นก็จะไปต่อกับบางเนาะบางบางซ้ายนะบางซ้ายเจ้าเจ็ดออกประตูน้ำเจ้าเจ็ดนะครับไปเสนาซึ่งผมพายเรือไปแล้วตั้งแต่ประตูน้ำบางยี่หนไปทางเสนานะครับและผมก็จัดทำนะฮะคลิปพิเศษนะครับ ทางเรือสัญจรทั่วไทยก็คือเขาจะมีประตูระบายน้ำกับทางเรือสัญจรของประตูน้ำ บางยี่หนแล้วก็ประตูเจ้าเจ็ดแล้วก็ที่อื่นๆอีกรวมประมาณถ้าเกือบห้าสิบ ห้าสิบคลองนะครับห้าสิบประตูน้ำนะครับห้าสิบ ห้าสิบทางเรือสัญจรไปตามดูไปตามดูได้เลยนะครับ ทางเรือสัญจรทั่วไทยนะครับฝากไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละครับนี่เราก็ถ่ายถ่าย ถ่ายภาพไปทางด้านทิศเหนือจะมีห่านสองตัวอยู่กลางแม่น้ำแล้วถ้าเลยไปจริงๆแล้วมันก็คือไปถึงสุพรรณบุรีนะครับและขณะเดียวกันผมก็ถ่ายไปทางด้านทิศใต้ทางด้านทิศใต้นี่ก็มุ่งหน้าลงไปนู่นเลยครับไปบางสามเลยนะครับไปบางเลนนู่นนะครับไปนครชัยศรีไปกระทุ่มแบน ไป ถึงวัดบางยะแพรกเลยนะครับที่ปากอ่าวสมุทรสาครเลยผมก็พาไปถึงแล้วนะครับเอาละครับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งครับว่า คลองนี้มีความสำคัญอย่างไอ้แม่น้ำท่านี้มีความสำคัญอย่างไรมากอย่างไรบ้างผมเคยได้ยินผมเกิดในแม่น้ำนี้นะครับที่กระทุ่มแบนผมได้ยินความว่าบางแม่ไม้เนี่ยมานานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นก็เคยได้ยินนะครับเพราะว่า มันที่นี่มีชื่อเสียงมากนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันจะมีเรือรับส่งผู้โดยสารนะครับเป็นเรือสองชั้นนะครับนะฮะ วิ่งรับส่งผู้โดยสารชั้นล่างก็จะบรรทุกสินค้า นะครับลงจากสุพรรณไปไปไปถึงนู่นเลยสมุทรสาครมหาชัยท่าฉลอมเลยนะครับและขณะเดียวกันก็วิ่งอีกลำก็วิ่งสวนกลับขึ้นมาจากท่าฉลอมมาทางสุพรรณนะครับ เอาละครับเรือพวกนี้นะครับจะไปผ่านบ้านผมเนี่ยครับที่กระทุ่มแบนนะครับ ก็ ลำลำลำที่ล่องจากสุพรรณไปเนี่ยจะไปผ่านบ้านผมเนี่ย ก็ช่วงประมาณแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาตรงนั้นนะครับ และลำที่ล่องแล้วลำที่ขึ้นมาจากสมุทรสาครนะครับจะวิ่งมาสุพรรณเนี่ย ก็จะผ่านมาทางบ้านผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนักสิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนั้นนะครับก็รู้เวลาเขาอยู่นะครับ สมัยก่อนนี้ผู้คนจะเดินทางเนี่ยนะครับทางเรือเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เรือก็วิ่งตอนกลางคืนนะครับมันต้องมาทั้งวันทั้งคืนนะครับบางช่วงอาจจะพบเวลากลางคืนนะครับ เขาก็จะมีตะเกียงนะครับตะเกียงคอยโบกเป็นสัญญาณที่ท่าน้ำนะครับแล้วเรือเขาจะเข้ามาจอดแต่เรือมันใหญ่มากนะครับ แล้วเรือที่เข้ามาจอดถ้าไม่มีท่าน้ำไม่มีนะครับแล้วท่าน้ำไม่ดีนะครับ ญาติญาติหรือคนรู้จักเนี่ยจะต้องพายเรือออกไปกลางลำน้ำและให้เรือเขาเบาๆกึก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 แล้ว คนเรือเขาจูงดึงขึ้นดึงของดึงของนะครับแล้วก็ผู้โดยสารก็ขึ้นเรือใหญ่ไปขณะเรือใหญ่ก็อาจจะเบาเบาแล้วอาจจะแทบจะหยุดเลยนะครับพอขนถ่ายไปแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว เรือเล็กก็พายออกมา ผู้โดยสารหรือญาติก็ไปกับเรือใหญ่มุ่งหน้าเข้าไปนิวไลพอไปถึงนิวไลเสร็จก็ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าบางกอกน้อยเราเข้าเข้าไปเส้นนั้นเลยก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่หนุ่มสุพรรณสาวสุพรรณนักร้องสุพรรณใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางเข้ากรุงเทพ นะครับหรือถ้าจะไปเรือก็เลยจาก งิ้วลายไปก็มีคลองเข้าไปหลายคลองครับนะฮะคลองมหาสวัสดิ์คลองโยง คลองคลองคลองไปผีเจริญนะครับหรือว่าคลอง นราภิรมย์ก็ได้หลายคลองเลยนะครับ ที่พูดมานี้ขอโม้เขาหน่อยนะคุยเขาหน่อยนะฮะพายหมดแล้วนะครับทุกคลองที่พูดเนี่ยนะครับไปดูได้เลยครับพายเรือทั่วไทยแล้วพิมพ์ชื่อคลองลงไปเลยนะครับเอาละครับพูดนานแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่เจอตลาดแม่ไม้ทิ้งนะครับจากนั้นนะครับผมก็เข้าไปที่ทางตลาดแม่ไม้เขาเขียนเป็นโคลงนิราศของสุนทรภู่ท่านต่างเอาไว้ว่า ถึงบางนางแม่ไม้ไร้ผัว เปลี่ยวเปล่าเศร้าหมองมัวหม่นไหม คราวใคร่ไข้ฝากตัวต่อไม้หมายเอ่ย พร้อมจิตคิดจะได้ดับไม้กลายมีนะครับ สุนทรภู่ท่านก็มาที่นี่นะครับ น่าจะเป็นนิราศสุพรรณหรือเปล่านะครับและสุนทรภู่นั้นท่านก็มีกุฏิอยู่ที่ที่วัดเทพธิดารามนะครับตรงตรงตรงคลองคลององอ่างนะครับหรือคลองบางลำพูนะครับใกล้ๆกับ ภูเขาทองนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็ผมก็ไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับทำโครงการในกรุงเทพเรียบร้อยนะครับนะฮะ เดินคลองทั่วไทยไปถ่ายจุดที่ท่านสุนทรภู่จอดเรือไว้หลังกุฏิด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มี พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่อยู่ที่วัดนั้นด้วยนะแต่เขาเปิดเป็นเวลาเขาไม่เปิดทุกวันนะครับ เอาละครับก็เจออะไรก็คุยไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เลยครับสำคัญครับ ตลาดบางแม่ไม้นั้น เป็นตลาดเล็กๆนะครับและตรงนี้เป็นที่ชุมทางนะครับที่ผู้คนจะมาลงเรือ ลงเรือเขาเรียกเรือรับส่งผู้โดยสารสายแม่น้ำท่าจีนเรือสุพรรณเขาเรียกเรือสุพรรณวิ่งไปเลยที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยนะครับไปบางสามไปบางเลนไป ผ่านไปทาง ถ้าพูดดอนหวายลงสีบางเตยวัดไร่ขิงเข้าไปสัมพลานออกทุ่มแบไปตรงไปเลยนะครับนี่แหละครับคนผู้คนก็จะมามาตรงจุดนี้มาอยู่ที่จุดนี้มาลงเรือที่นี่เป็นเวลานะครับขาขึ้นเวลาไหนขาลงเวลาไหนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับตอนนี้ก็เป็นช่องทางเป็นทางเดินนะครับแต่ก่อนนี้ก็มีการ เอ่อ มีการเปิดเปิดร้านนะครับแล้วร้านแต่ละร้านเป็นไงครับร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางทางคมนาคมเพราะนั้นผู้คนก็เปิดร้านแล้วก็ เอ่อ ก็เปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าแถวนี้ก็มีฝีไม้ลายมือนะครับเพราะแถวนี้จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เดินทางเข้ากรุงเทพได้สะดวกมากๆเลยแต่ที่ผมได้บอกแล้วไปขึ้นที่งิ้วลายนั่งรถไฟไปได้เลยนะครับแล้วรถไฟงิ้วลายเนี่ยเป็นสถานีเดียวนะครับที่ผมเคยฟังจากคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าเป็นสถานีเดียวที่ รถไฟต้องจอดรอเรือ เพราะเรือมันมันมามันมาอาจจะคาดเคลื่อนแต่ผู้โดยสารในเรือนั้นเต็มลำนะครับอันนี้เป็นท่าเรือแม่ไม้ นะฮะ อ่าละครับนะฮะท่าเรือบางแม่ไม้อ่าละครับไปที่ท่าเรือหน่อยเป็นไงครับมีบ้านช่องมีป้ายเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับอ่าละครับผมว่าหลายคนก็คงไม่ได้มาที่นี่แล้วครับเพราะเขาไม่รู้มาทางไหนหรือก็ดูคลิปผมเนี่ยครับท่านติดตามคลิปผมไปท่านจะรู้ทั้งประเทศเลยนะครับรู้เท่าที่ผมรู้นะครับอันนี้ก็เป็นสะพานทางเดินลงไปนะครับแต่ก่อนคงมีท่าน้ำก็คงเป็นเท้งเป็นทุ่นเป็นซีเมนต์ลอยนะครับมีเสาปักนะครับเรือก็มาจอดนะครับ อ่าละครับแม่น้ำก็ ใหญ่โตผมก็ถ่ายจากท่าเรือเนี่ยขึ้นไปที่ตลาด บ้านหลังใหญ่ๆหลังนี้ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นระดับมหาเศรษฐีเลยนะครับ แล้วก็มีการค้าขายบริเวณท่าเรือเป็นไงสง่างามไหมครับ สูงเด่นเป็นสง่านะครับตลาดเดินเข้าไปนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมเห็นคราบน้ำนะฮะร้านวิไลอาภรณ์นะครับ เดินเข้าไปเดินบรรยากาศตรงนี้นิดนึง แล้วผมก็ตรงนี้นะครับผมก็ได้พบผู้คนคนท่านผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุก็ไล่ๆกับผมนะครับก็นั่งคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับนี่นะตลาดด้านในด้านในนะครับด้านนอกเอาเข้ามาด้านในเลี้ยวไปทางขวาพอขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวานะครับ นะครับเสริมสวยวัฒนา เข้าไปแล้วตลาดก็เข้าไปลึกอีกจะมีห้องแถวข้างในอีกนะเรือนแถวข้างในเดี๋ยวดูเรือนแถวก่อนนะครับ หลายหลายห้องเลยยาวเหยียดเลยนะครับยกพื้นอย่างดีเลยนะครับ ทวีทรัพย์ วิชาญเภสัช แล้วก็ตลาดเก่าบางแม่ไม้เขาเขียนเอาไว้ทางเข้า ผมเข้ามาทางวัดแต่นี่เข้ามีทางเข้าเข้ามาทางเรียนก็เหมือนกันนะครับ อ่าละครับ โรงเรียนบางแม่ไม้ ตัวอักษรสวยเลยนะครับเป็นอาคาร นะครับที่ผมบอกว่าผมเจอท่านผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งนั้นนะครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาก็พูดถึงแถวสัมพานนะครับอำเภอสัมพานเขาบอกโอ้ดินดีมากเลยเขาเคยไป ที่สวนนั้นมันเป็นดินแดนที่มหัศจรรย์มากเลยที่สัมพาน ปลูกอะไรก็ขึ้นผลไม้ก็มีรสชาติดีไปหมดเลยเขาก็คุยให้ผมฟังนะครับแล้วเขาบอกพอเขาโตขึ้นมาจบป สี่ เขาไปฝึกงานไปทำงานลงเรือเนี่ยครับไปฝึกงานเข้ากรุงเทพไปหาวิชาชีพติดตัวนะครับบังเอิญผมเป็นนักเรียนก็เลยเรียนก็เลยเรียนถ้าผมไม่เรียนก็คงจะต้องไปหาวิชาชีพติดตัวนะครับนะฮะก็ทำเป็นช่างทองช่างอะไรพวกนี้นะครับเอาละครับตรงนั้นนะครับแต่นี้ผมพูดถึงสามพรานก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออ เขาพูดอย่างนี้มันก็จริงนะครับเพราะว่าสัมพรานเนี่ยที่ผมก็อยู่แถวสัมพรานนะครับกระทุ่มแบน ตั้งแต่โตขึ้นมานะจนกระทั่ง เป็นเด็กแล้วโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเนี่ยมา ที่บ้านผมนี่ไม่เคยซื้อปุ๋ยใส่สวนเลย น้อยมากก็ไม่เคยแทบจะไม่เคยซื้อเลยนะครับเพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ มันก็มีดินตะกอนดินไหลไปตามแม่น้ำท่าจีนนี่แหละครับ แล้วเขาก็ขุดร่องสวนให้มันลึกหน่อยทำท่อให้มันสูงขึ้นมาหน่อย น้ำก็ไหลเข้ามาในท้องร่องสวนมันก็พาขี้โคลนขี้ดินปุ๋ยเข้าไป นะฮะ พอมันเต็มเขาก็โกยขึ้นหลังร่องได้ปุ๋ยแล้ว นะฮะปีนี้โกยขึ้นหน้าแล้งเมษาโกยพอ ผ่านอีกปีนึงเมษาอีกปีก็โกยอีกเพราะว่า เขาทำให้ร่องมันลึกไว้ให้มันลึกกว่าปากท่อที่น้ำเข้า ลึกกว่าประมาณ ลึกลงไปประมาณสักสามสิบเซน พอน้ำมันเข้าไปก็ไปนิ่งไปตกตะกอนเอาปุ๋ยใส่ไปในข้างร่องพอถึงก็พอถึงปีนึงก็โกยขึ้นโกยขึ้นนะครับนี่แหละครับผมก็เหมือนกันครับอยู่มัธยมอยู่ประถมเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ประถมเจ็ดมัธยมที่หนึ่งมมัธยมสองสามนี่ครับโกยดินนะครับตัวแดงเลยนะครับก็ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นผลไม้ผลไม้ละไม้มันดีเพราะว่าดินมันดีนะแต่ปัจจุบันนี้ก็น้ำเน่าเข้าไปนะครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับเรียบร้อยทุกอย่าง บังเอิญนะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีเพราะเห็นสิ่งที่มันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อครับหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเนี่ยคือช่วง ผมได้อายุสิบปีประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าเริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มเห็นจะมีน้ำมีน้ำโรงงานปล่อยน้ำเสียเริ่มไหลออกมาแล้วสุดท้ายบัดนี้ก็จบสิ้นสนิทเลยนะครับเน่าหมดทั้งแม่น้ำนะครับ ก็ เน่าหมดแล้วนะครับ <laughs> เอาละครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าถือว่าอายุมากแล้วเล่าเล่ากันไว้เล่าไว้แล้วก็อัดคลิปไว้แล้วก็ทำเป็นหลักฐานเอาไว้นะครับต่อมาผู้เฒ่าผู้แก่ ในยุคต่อไปคือวงเล็บผมตายไปแล้วสองร้อยปีเขาอ่านมาเปิดคลิปดูนะครับหรือคลิปนี้มันอาจกระเด็นหลุดไปดาวอังคาร คนดาวอังคารเขาเปิดดูโอ้โลกเป็นอย่างนี้นี่นะหรืออาจจะมีสื่อไปแล้วแต่ก็ทำเอาหลักฐานเอาไว้แล้วกันนะครับเพราะเราคิด คิดคิดสั้นๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลนะครับก็เป็นอันว่าวันนี้คลิปนี้นะครับมาที่บางแม่ไม้นะครับก็จบไปแต่เพียงเท่านี้